ต้นไม้สายน้ำกลับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังชมรายการคิดดีทำดี ซึ่งวันนี้เราได้นำโครงการดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับ โครงการนี้เป็นประโยชน์ต่อเยาวชนคนไทยครับ โครงการละครเพื่อการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นโครงการที่ใช้ศิลปะการละครเพื่อการเสริมสร้างสุขภาวะทางปัญญา ติดตามคิดดีทำดีในตอนที่มีชื่อว่า รากฐานแห่งการเปลี่ยนแปลง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการคิดดีทำดีครับวันนี้เราจะมารู้จักกับโครงการละครเพื่อการเปลี่ยนแปลงหรือ Transformative Theater for Teen นะครับ วันนี้น้องๆเยาวชนจากทั่วประเทศรวมตัวกันครับเพื่อสร้างสรรค์งานละครสะท้อนปัญหาสังคมโดยผ่านสื่อละครเวทีครับเรื่องราวความน่าสนใจในวันนี้จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ในรายการคิดดีทำดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ115แกอย่าใส่ร้ายฉันสิแกมันไม่มีฝีมือเองนะเว้ย
และตอนนี้ผมก็มาอยู่ในโครงการละครเพื่อการเปลี่ยนแปลงครับ โครงการนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของโครงการแล้วนะครับพี่ก๋วยสุดหล่อของน้องๆเองสวัสดีครับพี่ก๋วยครับ
ทุกคนจะดูแลแผ่นดิน รักษาไม่ให้สูญสิ้น
แม้พี่ก๋วยเองนี่ก็เป็นผู้หนึ่งที่คร่ำวอดอยู่ในวงการ
ครับ
แสดงเหมือนกันเคยแสดงเหมือนกันใช่ไหมพี่
ก็เคยมีประสบการณ์นะครับในละครเวทีพอสมควร
และตอนนี้ก็ยังเป็น ทีมงานส่วนหนึ่งในการทำกลุ่มละครเวทีชื่อ
ละครมะขามป้อมครับ ครับผมก็งานนี้ก็เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ
ฮะ
ครับก็จริงแล้วร่วมกับทางสสส
ครับ
ที่ว่าสสสเนี่ยเห็นว่าวัยรุ่นเนี่ยมีพลังแล้วก็ทำอะไรดีๆให้กับสังคมได้นะครับ
ครับ
แล้วก็คิดว่าละครเนี่ยจะเป็นสื่อหนึ่งที่จะทำให้เขาสามารถสื่อสารความคิดที่วัยรุ่นมีต่อสังคมเนี่ยออกไปยังผู้ชมวงกว้างได้ก็เลยมาชวนมะขามป้อมทำโครงการนี้ด้วยกัน นี้เนี่ยเราก็ขยับมาอีกนิดหนึ่งว่าสิ่งที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นก็คือว่าละครเนี่ยมันช่วยก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง
ครับ
ของตัวที่คนที่เข้ามาอยู่ร่วมโครงการคือตัวน้องๆเป็นเราเรียกว่าเป็นนักการละครรุ่นใหม่นะครับซึ่งมาจากทั่วประเทศเลยประมาณ40
ครับ ครับ
กลุ่มนะฮะ
อืม
แล้วก็น้องๆเหล่านี้ก็จะไปสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับกลุ่มผู้ชมของเขาในมหาวิทยาลัยในชุมชนเลยนะครับก็เลยคิดว่า
ครับ อืม อ๋อ
ตัวน้องๆเนี่ยเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เชื่อมั่นเรื่องพลังของวัยรุ่นของเยาวชน
ครับก็ฟังดูแล้วเนี่ยจริงๆเรื่องราวของโครงการมาเป็นโครงการที่มีคอนเซปต์ ที่ชัดเจนแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาผลของการดำเนินงานมาเป็นที่น่าพอใจยังไงไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วมหามป้อมทำเรื่องละครเพื่อที่จะให้ตัวเยาวชนเนี่ยพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พัฒนาสังคมเนี่ยมาเป็นเวลาเป็น10กว่าปีแล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยก็จับเรื่องการมุมมองที่วัยรุ่นที่มีต่อสังคมเนี่ยมากขึ้นทีนี้พอได้ลองทำไปเนี่ยก็พบว่าเด็กๆตัวน้องๆเยาวชนเนี่ยเขามีความสามารถมากแต่บางทีเขาอาจจะไม่มีเวทีหรือว่าไม่มีคนแนะนำเขานะครับ
ครับ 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 อืม ครับ
คนที่ชอบละครก็มีเยอะนะฮะทีนี้ละครที่ไม่ใช่ลักษณะที่เป็นลักษณะอุตสาหกรรมบันเทิงอย่างเดียวเนี่ยก็มีก็สนใจที่จะใช้ละครในแง่อื่นๆด้วยนะครับ
ครับ อ่า
ก็เลยเป็นคล้ายๆกับทางเลือกหรือว่าช่องว่างที่น้องหลายคนสนใจแต่ไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับโครงการนี้ก็เลยไปตอบรับความสนใจของน้องๆกลุ่มนี้ได้นะครับเขาก็รู้คล้ายๆกับว่ารวมกลุ่มกันแล้วก็ทำอะไรที่มีประโยชน์ได้นะครับก็
อ่า อืม อืม
เกิดกลุ่มละคร 20 กว่ากลุ่มในปีที่แล้วนะฮะแล้วก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีน้องๆอีกหลายกลุ่มแหละที่สนใจอะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับก็เลยกลายเป็นโครงการต่อเนื่องในปีนี้
ครับ ครับ พี่ก๋วยมีวิธีการที่จะคัดเลือก กลุ่ม น้องๆที่สนใจในเรื่องของการละครมาแบบไหนฮะ คัดเลือกมายังไง
วิธีการเลือกของเราเนี่ยไม่ได้เลือกจากว่าคุณต้องมีฝีมือมีประสบการณ์อะไรแต่ว่าเราให้สมัครเข้ามาแล้วก็มีเรื่องเขียนเรื่องแนวคิดทางสังคมนะฮะ
อืมอืม ครับ
แล้วก็ดูจากความตั้งใจของน้องจากการเขียนแล้วก็โทรไปสัมภาษณ์กันเล็กน้อย
อ่า ก็คือมีการคัดเลือกกันก่อน
ใช่ใช่
โดยแนวคิดใครแนวคิดที่เข้าท่าเนี่ยก็มารวมกลุ่มมาทำกิจกรรมกัน
เราก็มีเวิร์กช็อปให้ตั้งแต่
อ่า
ขั้นเริ่มต้นเลยเพราะว่าน้องหลายคนก็ไม่เคยมีประสบการณ์
นั่นเลย ครับ
ก็เรียนตั้งแต่ acting เบื้องต้นการกำกับการแสดงเบื้องต้นการเขียนบทเบื้องต้นซึ่งทั้งหมดเนี้ยเราดึงมาจากประสบการณ์ตรงของเขานะบทเนี้ยพัฒนามาจากประสบการณ์ในชีวิตของเขาหลายแง่มุมทั้งเชิงลบเชิงบวกอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น
อ่า ครับ อืม อ่าฮะ
เวลาที่เขาสะท้อนแง่มุมของชีวิตเขาออกมาผ่านการพัฒนาบทเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความสนใจที่เขามีอยู่ด้วยเช่นบางคนทำเป็นเรื่องเกมนะเล่นเกมบางคนก็เป็นเรื่องความขัดแย้งในชุมชนอย่างของ3จังหวัดชายแดนนะครับอะไรเงี้ยมันก็มีความหลากหลายที่น่าสนใจมากแล้วก็
ครับ อ่า ครับ ปัญหาที่เป็นปัญหาที่เราเห็นว่าโอ้โหเป็นปัญหาที่ ชัดเจนแล้วก็หนักอกเหมือนกันแล้วก็มีการแก้ไขกันอย่างเงี้ยพี่ลองยกตัวอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นกับกลุ่มน้องๆในแต่ละกลุ่มที่มาเข้าคอร์ส
ครับ
ครั้งนี้ดีกว่า
หลักๆรวมๆเนี่ย ตัวละครเนี่ยเราอยากที่จะให้เขานำเสนอมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขา
อ่าฮะ
แต่ว่า วัยรุ่นส่วนมากเนี่ยอาจจะอยู่ภายใต้กรอบของ สังคมอะไรบางอย่าง
ครับ
ที่ได้อิทธิพลมาจากสื่อกระแสหลักอะไร
อ่าฮะ
หรือมีความเข้าใจกับคำว่าละครเนี่ยค่อนข้างคลาดเคลื่อน
ครับ
ว่า acting ดีจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เลย
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องไปแก้ไอ้ความเข้าใจผิดเหล่านี้กลับมาก่อน
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะเสนอมุมมองของตัวเองแต่ว่าไปใช้มุมมองของภาพใหญ่ๆหรือสื่อที่เขาได้รับอิทธิพลมาเนี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องค่อยๆคุยเขาครับใช้เวลาแล้วก็ ลวงพอสมควรอะไรเงี้ยจากกระบวนการเนี่ยแต่ในที่สุดก็ค่อนข้างจะทำได้นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ ครับ
เราอยากให้เขากล้าที่จะเสนอมุมมองที่ไม่ต้องเหมือนใครแตกต่างก็ได้
อ่า
หรือบางอันอาจจะเรียบง่าย แต่ว่ามันมีความลึกซึ้งอยู่ เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง
ครับ ครับ
ไม่ต้องไปใช้แบบเชคสเปียร์อะไรยิ่งใหญ่นะแต่ว่าดึงมาจากประสบการณ์ชีวิตของเขาเนี่ยซึ่งเป็นจุดที่สำคัญมาก
อ่าอ่า
มนุษย์นั้นบริโภคปัจจัยสี่กันอยู่ทุกวัน แต่ในทางพระพุทธศาสนาท่านบอกว่าเราบริโภคปัจจัยสี่กันอยู่ทุกวันก็จริงแต่ใช่ว่าจะบริโภคเป็นกันทุกคน การบริโภคจึงมีสองลักษณะ 1. บริโภคอย่างคนที่เป็นนาย 2. บริโภคอย่างคนที่เป็นทาส บริโภคอย่างคนที่เป็นนายก็หมายความว่าเวลาจะบริโภคปัจจัยสี่เช่น เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม อาหารการกินที่อยู่อาศัยยารักษาโรคตลอดจนถึงเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆถ้าเราบริโภคอย่างคนที่คำนึงถึงคุณค่าที่แท้จริงของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบริโภคเช่นอาหารก็บริโภคเพื่อให้ดำรงร่างกายนี้อยู่ได้ไม่ใช่มุ่งไปที่รสอร่อยหรือราคาแพงเสื้อผ้าก็มุ่งไปที่ปกปิดอวัยวะอันก่อให้เกิดความละอายไม่ได้มุ่งไปที่แบรนด์เนมหรู หรือรถยนต์ก็มุ่งไปที่การใช้เป็นพาหนะไม่ได้มุ่งไปที่เอารุ่นที่แพงที่สุดหรือหรูที่สุดหรือทันสมัยที่สุด หรือนาฬิกาก็ใช้บอกเวลาไม่ได้บอกรสนิยมเน้นที่การบอกเวลาเป็นต้นถ้าเป็นอย่างนี้ภาษาพระเรียกว่าบริโภคอย่างเป็นนายคือเราเป็นนายของสิ่งที่บริโภคมุ่งไปที่คุณค่าแท้ของสิ่งนั้นๆไม่เน้นไปที่คุณค่าเทียม คือตามแฟชั่น บริโภคอย่างเป็นทาสก็คือบริโภคโดยที่ปล่อยให้สิ่งซึ่งเราบริโภคนั้นมากำหนดกฎเกณฑ์เราเช่นเวลาเราจะมีบ้านสักหลังหนึ่งเราก็มุ่งว่าฉันจะต้องสร้างบ้านให้ใหญ่ที่สุดเอาให้แข่งกับเพื่อน ทั้งที่เรามีบ้านใหญ่แต่ถ้าเราอยู่อย่างไม่มีความสุขบ้านนั้นไม่ได้นำมาซึ่งความสุขก็เรียกว่าเป็นการบริโภคอย่างการตกเป็นทาสหรือเรามีรถสักคันหนึ่ง เราต้องเอารถที่แพงที่สุด ทั้งที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นแต่เพราะเราอยากเอาชนะเพื่อนอยากให้เพื่อนเห็นว่าเราเป็นคนมีรสนิยมวิไลหรือมีเศรษฐกิจมีเงินมีทองที่มั่งคั่ง กลายเป็นว่าเราไม่ได้ขี่รถแต่เรากำลังขี่อยู่บนหัวของเพื่อนที่เราอยากจะเอาชนะนี่เรียกว่าบริโภคอย่างเป็นทาสหรือการกินอาหารถ้าเรามุ่งไปที่เอาให้อร่อยที่สุดให้แพงที่สุดในภัตตาคารที่ขึ้นชื่อที่สุดต้องใช้เงินมากที่สุดถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ได้กินอาหารแต่อาหารมันกำลังกินเรา การบริโภคอย่างนี้เรียกว่าบริโภคอย่างคนที่เป็นทาสดังนั้นทุกๆ ครั้งที่เราบริโภคปัจจัยสี่เราควรจะย้อนมาพินิจพิจารณาถามตนเองเสมอว่าเอ๊ะ ฉันกำลังบริโภคอย่างคนที่เป็นนายของสิ่งที่บริโภค หรือกำลังบริโภคอย่างคนที่ตกเป็นทาสกันแน่ ถ้าเราบริโภคอย่างเป็นนายถือว่าบริโภคอย่างถูกต้อง แต่เมื่อไหร่ก็ตามเรากำลังบริโภคคุณค่าเทียมของสิ่งเหล่านั้น ถือว่าเราบริโภคอย่างคนที่กำลังตกเป็นทาสต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการบริโภคทันที
โครงการในปีนี้ชื่อโครงการละครเพื่อการเปลี่ยนแปลงถึงมีที่มาที่ไปและจริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักที่เราต้องการเลยจากความสำเร็จหลังจากที่เสร็จโครงการไปแล้วเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรสำหรับการทำงานในปีนี้
เป้าหมายของเราเนี่ยก็เชื่อว่า อย่างที่บอกไปว่าเราเชื่อว่าวัยรุ่นเนี่ยมีความสามารถมีศักยภาพมีความคิดดีๆอยากจะทำอะไรให้กับสังคมได้นะ
ครับ ครับ อืม ครับ
เพียงแต่เขาไม่มีพื้นที่ครับ
อืม
ทีนี้สิ่งที่มะขามป้อมอยากจะผลักดันต่อไปก็คือว่าทำยังไงที่จะสร้างพื้นที่สร้างสรรค์เนี่ยให้กับวัยรุ่นได้แสดงศักยภาพเหล่านี้ได้
ครับ อืม
เราอยากให้มีหอศิลปวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
เป็นเหมือนหอศิลป์หรือแกลเลอรี่อะไรก็ได้ที่จะเป็นพื้นที่เปิดให้กับวัยรุ่นได้แสดงศักยภาพเหล่านี้ได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นน้องๆที่มาจากทั่วประเทศเนี่ยเราพยายามจะไปเชื่อมโยงกับท้องถิ่นอย่างเช่นเทศบาลหรือจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยที่จะสามารถเปิดพื้นที่ให้เขาแสดงความสามารถด้านศิลปะการละครได้
ครับ อืม ครับ
นอกเหนือจากในสถาบัน
อ่า
ซึ่งบางทีอาจจะเข้าไปติดต่อเข้าไปทำกิจกรรมอะไรค่อนข้างยากนะฮะอยากให้มันเกิดขึ้นง่ายๆแล้วก็เข้าถึงทุกคนได้
ครับ อืมพี่คิดว่าเป้าหมาย ใหญ่ของพี่ที่พี่ต้องการเนี่ยภาพใหญ่เนี่ยพี่อยากได้อยากเห็นอะไร ในกิจกรรมที่พี่ต่อยอดไประยะเวลาหลายๆปีเนี่ย
เอาเป็นรูปธรรมเลยนะ
อ่า
อยากได้วิชาเลือกวิชาละครเพื่อการเปลี่ยนแปลงในมหาวิทยาลัย
อ่า
นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ทำเนี่ยละครที่ทำเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะให้น้องมาฝึก acting หรือเป็นนักแสดงที่ดีอะไร
ครับ
แต่ว่าทำให้เขาเข้าใจตัวเอง
ครับ
เข้าใจเพื่อนเข้าใจครอบครัวเขาเข้าใจสังคมอะไรเงี้ยมากขึ้น
อ่า ครับ
นั้นมุมมองเหล่านี้มันจะสร้างทำให้เขา มีสำนึกเกี่ยวกับส่วนรวมมากขึ้นนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาได้พัฒนาตัวเองแบบนี้เนี่ย พี่อยากให้มันอาจจะเป็นวิชาเลือกวิชาหนึ่งในมหาวิทยาลัยได้นะครับนั้นต้องเข้าใจว่าการมาเรียนละครนี่ไม่ใช่เรียนเพื่อที่จะไปเป็นดาราหรืออะไรแต่ว่าเพื่อความเข้าใจในตัวเองเข้าใจคนอื่นมากขึ้นครับ
ครับ ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ก๋วยมากๆเลยครับขอบคุณมากครับพี่ก๋วย แต่ต่อไปนี้ครับเราจะไปดูการซักซ้อมความตั้งใจของน้องๆที่เดินทางมาจากทั่วประเทศครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยพวกเขาจะแสดงจริงกันแล้วครับที่สถาบันปรีดีพนมยงค์ครับไปชมกันครับ
มาแต่ข้างหลังก็เลยไปข้างหน้าบู
เขา
ครับและเวทีแห่งนี้ก็จะสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้เป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยให้ดีขึ้นในอนาคต ติดตามและให้กำลังใจพวกเขาได้ในตอนหน้า วันนี้เวลาสำหรับรายการหมดลงแล้วครับ สวัสดีครับ
ร้อนหลายฝน ชาวไทยทุกคน
โครงการละครเพื่อการเปลี่ยนแปลง
ลำบาก
ถือเป็นโครงการที่สร้างสรรค์นักการละครหน้าใหม่ ของนักการละครรุ่นใหม่นั้นจะเปลี่ยนแปลงใคร เปลี่ยนแปลงอะไร และเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรนั้น ติดตามคิดดีทำดีในสัปดาห์หน้าครับ
ภูเขาแผ่นดิน
วันนี้ คุณทำความดีแล้วหรือยังครับ สวัสดีครับ
ต้นไม้สายน้ำและแพร่ขยายชุ่มช่ำเย็นทั้งใจและกาย นั่นคือจุดหมาย